ที่สุดของงานวันเกิดแห่งปีแล้วค่ะ วันเกิดเอแคร์จะเข้างานเลยค่ะเจอเอแคร์เป็นลมอยู่ในรถก็เลยอ่ะเอาของขวัญยื่นให้เลยแล้วกันที่แบบเอาให้มันเข้าผลิตภัณฑ์ของนางเลยนะเขียวนีออน งานหนีท่าช้างไม่พ้นว่ะคือเจอท่าช้างอยู่ดีมันเยอะมาก ทีมศิลปินน่ะคือจัดเต็มมากใช่แอนอรดีที่สุดของคืนนี้ยกให้กระแต จริงๆเลิศปลุกความเป็นกระเทยในตัวคุณขั้นสุดโอ้ดีมากมึงงาน influ เยอะมากเดี๋ยวเจ๊ตับบอกไม่เมานะ ไม่เมาแองจี้แอนนาเสือน้องชื่ออะไรนะนางสาวไทยอ่ะคือไม่รู้ว่าจะมีงานไหนที่รวม influ ได้เยอะขนาดนี้แล้วอ่ะก็คือทุกคนม่วนจอยมากแต่พี่ถ่ายมาได้นิดเดียวเพราะพี่เมา แต่พี่ไปเมาแล้วแบบกระดกใครก็ขอโทษด้วยนะคะ เมาค่ะ แล้วไอ้นี่อ่ะไม่มาไม่เล่นไม่ได้นะอีสไลเดอร์เนี่ยผมไปกระแทกโอ้โหสุดติ่งกับแอนนาเสือ แล้วก็ จูดี้นางน่ารักเนาะจริงๆนางบอกว่านางดูพี่ตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะโอ้โหจะรู้สึกแก่มากเลยรักนางนะคะแอนจี้นานิสามานีฉันก็หอมทุกคนเลยว่ะมิลลีก็มาแกพร้อม spoil เพลงใหม่ด้วยม่วนจอยเสียดายเข้าไปชนไม่ได้ เมาพี่อะเมาอื่นเมาไหมไม่รู้พี่อะเมา Happy birthday ไอแคร์นะ ยินดีทุกความสำเร็จเห็นน้องตั้งแต่แบบเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันน้องแบบ เก่งมากจริงๆยินดีด้วยที่น้องมีวันนี้มีคนที่รักน้องเยอะขนาดนี้แล้วพี่เชื่อว่าในอนาคตต่อๆไปคนรักน้องเพิ่มขึ้นมากๆแน่นอน ความสุขมากๆนะลูกปีหน้าชวนแม่มาด้วย แม่ไปอีกแม่ชอบมากเลยแม่ enjoy แม่เมาตั้งแต่เปิดประตูเข้าไปในงานแม่เมา ตอนนี้ยังไม่หายเมาสนุกอ่ะผู้ชายก็หล่อ